สิประมาณ อ่าล้านกว่าบาท
โอ้
ล้านกว่า
เขาถึก
ลูกศิษย์ใช่ไหมครับปู่
ใช่ใช่ลูกศิษย์
ถึกสองตัวหรือสามตัวปู่
อ่าส่วนมากก็จะเป็นสองตัวแต่ว่าไม่ใช่ว่าถูกงวดเดียวนะเขาก็ถูกงวดละสองงวดสามงวดสองงวดสามงวดไปอย่างเงี้ย
เขาถึกหลายงวด
เรื่อยๆเออสึกหลายงวด
กราบนมัสการกับปู
ครับกราบนมัสการครับปู่ครับ
่
อ้าวเจริญพรเจริญพรศรัทธาสาธุชนญาติโยม
โอ้
ครับ
อันนี้
เอฟ ซี เรียกร้องผีทหารค่ะกับปู่
โอ้ยผีทหารนี่มาแรงนะปู่เนาะ
โอ
มาแห้งเพิ่น
้
ปังปังนะปู่เนาะ
ปังอยู่
เพิ่นเคยให้ถืกสามตัวเลยบ่ค่ะตะกี้
มันเคยให้ถือสามตัวสองตัวก็ให้ถือสามตัวก็ให้ถือมื้อเช้าก็ไปหา
ครับ
มื้อเช้าก็ไปหาขอโชคขอลาภนำเพิ่นอยู่เพิ่นก็
สา ศาลเพิ่นอยู่ไสปู่
ศาลเพิ่นพุ่นละอยู่คู่สาของวัดพุ่นน่ะตั้งแต่ฟังคู่สาของวัดได้อ่าขอโชคขอลาภว่าสิเฮ็ดอ่าคันสิเฮ็ดพระเฮ็ดให้แล้วเพราะว่าเพิ่นก็สิได้บุญได้อานิสงส์
อื ม
โอ้ครับ
แล้วก็ผู้สิเฮ็ดผู้สิมาเฮ็ดนำก็สิได้บุญได้อานิสงส์ไปนำกันเพิ่นก็อยากได้บุญคือเฮานี่ละอ่าเฮาก็อยากกินข้าวเพิ่นก็อยากกินคือเฮาเพิ่นก็อยากได้บุญคือเฮาฉะนั้นแล้วนี่ก็อ่าบอกศรัทธาญาติโยมอ่ามื้อนี้ก็ได้มาพบพ้อกันอีกอ่าแต่ว่ามื้อเช้าก็ไปขอเพิ่นแล้วล่ะแล้วก็ได้เฮ็ดเลขเฮ็ดเลขน้ำมนต์แล้วก็เป็นเฮ็ดเลขมันตรงกันกับเพิ่นให้พอดี
ครับ โอ้ปู่ขอคืนวันพระเหรอครับผม
แม่นขอขึ้นวันพระ
แล้วก็ขันน้ำมนต์ก็ทำคืนวันพระเลย
แม่นทำขึ้นวันพระคือกันเพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็ได้เวียนเทียนเนาะ
ครับ
เวียนเทียนวันมาฆบูชาก็หลักทางพุทธศาสนาก็เฮ็ดอยู่เรื่อยๆแต่ว่าภูมิที่สถานนี่ก็เฮาเฮาก็ต้องเพิงเพิ่นเด้เออเพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็อยู่นี่ก่อนเฮาแม่นบ่เออคันเฮาเว้าบ่ถูกบ่ครอบบ่คือก็อิหยังก็บ่สำเร็จอันนั้น
ครับ อืม
สิเฮ็ดหยังก็สร้างอยู่ในวัดนี้พระอาจารย์ก็ต้องไปครอบเพิ่นซะก่อน
ครับ
เออไปเล่าเพิ่นซะก่อนว่ามีบุญมีงานเด้อซอยลูกซอยหลานเพิ่นก็เพิ่นก็ให้สมความปรารถนาอยู่เด้
ภูมิทหารนี่แหละครับ
แม่นภูมิทหารนี่ล่ะบัดนี้เพิ่นก็อ่าเพิ่นก็วางวางสองสามมื้อเนี่ยเขาก็มาขอเอิ้นว่าบนบานศาลกล่าวนี่ล่ะมาขอเรื่องของอ่าการที่จะได้เดินทางไปเมืองนอกไปทำงาน
ครับ ผมไปทำงาน
เอ่อไปทำงานหลังจากที่ติดมาคือไปไปไสก็ก็บ่ได้
ครับ
ก็เลยมาเออได้ได้ยินได้ยินออกช่อง YouTube นี่ล่ะก็เลยนำมา นำมาก็เลยมาขอเพิ่นมาขอเพิ่นแล้วก็ก็โทรมาว่าเขาติดต่อมาแล้ว
โอ้ ได้ไปเมืองนอกแล้วโอ
แม่นเขาติดต่อแต่ว่าพันนี่ไปได้แต่ติดต่อติดต่อมาแล้ว
้ โอ้ยัง ครับ
อ
ทั้งๆที่ไม่เคยติดืต่อมาเลย
ม
ได้ข่าวดีแล้ว
แต่ได้ข่าวดีได้ข่าวดีแล้วเออเอาอนุโมทนากับผูกคอต่อแขนให้แล้วก็เขาก็สิดำเนินเรื่องของเขาไป
โอ
เออ
้
แล้วก็เขาก็คิดว่าบ่เกินอาทิตย์หน้า
ครับ
ก็จะได้บินไปเมืองนอกทำงานในเมืองนอกจังซี่นะ
คือใครมาบนมาอะไรก็สามารถได้หมดใช่ไหมครับ
ก็ก็ได้ก็ก็สามารถได้แต่ว่าสิช้าสิเร็วนั้นมันเกิดอยู่กับบุพกรรมเจ้าของนำ
โอ้
เอ่อหนึ่งบุพกรรมด้วยสองพรสวรรค์เจ้าของพร้อม
ครับ
เอ่อมันต้องคู่กันไปแล้วก็บุญบุญเจ้าของพร้อมบุญเพิ่นพร้อม
ครับ
มันจะซอยสู้กันไปฉะนั้นจะได้มาผู้ใดสิมาขอการค้าการขายอ่าผู้ใดสิขายที่ขายทางขายตึกขายห้องขายหอกะก็ติดต่อมาได้แล้วก็ถ่ายเอกสารชุดนั้นมาพร้อม
ครับมา
อ่า
มาบนเอา
บนใช่ไหมครับปู่
แม่นมาบนเออมามาขอเพิ่นคันได้แล้วก็เฮาปรารถนาสิสร้างพระสังกัจจายเรียกทรัพย์ให้แล้วเพื่อสิอุทิศบุญให้เพิ่นล่ะให้เจ้าของนำก็ก็อนุโมทนา
อืม
ครับ
เออ
แล้วมีแล้วมีคนอื่นเขาเห็นบ้างไหมครับปู่เขาเคยเห็นกันบ้างไหม
ฉะนั้น คนคนคนเฉพาะคนที่บ้านจะเห็น
ในคนในหมู่บ้านเราเนี่ยนะครับ
คนในหมู่บ้านจะเห็น
อืม
นะก็จะเห็นเป็นทหารเดินเดินรอบวัดบ้างเดินรอบหมู่บ้านบ้าง
โอ
นี่นะแต่เป็น้
อืมเห็นผีนำบ่ปู่
แม้แต่แต่แต่เฉพาะคนที่คนที่ดวงสมพงษ์กันหรือว่ากับคนที่ทำผิดทำผิดในหมู่บ้านสินะเพิ่นจะไป
จะเห็นท่านเลย
เห็น
เตือนแมน
เห็นผีทหาร
แมน
ย่างอยู่คูสา
แมน
อื
โอ้โห
มมื้อเช้านี้ปู่ไปเฮ็ดหยังซั่นค่ะ
เมื่อเช้านี้ไปมาไปบอกไปกล่าวเพิ่นว่า
ค่ะ
อ่าสิอ่าขอโชคขอลาภในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้
อ๋อ
ครับ
ก็ขอบุญขอบารมีเพิ่นอ่าให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสิได้สร้างพระ
อืม เพิ่นให้บ่ค่ะมื้อเช้านี้
อ่า อ่าเพิ่นก็ให้เพิ่นก็ให้แล้วก็ตรงก็เลขน้ำมนต์พร้อม
โอ
โอ้ตรงกัน
้
เพิ่นให้ตัวใดมื้อเช้าปู่
แม่น เมื่อเช้านี้เพิ่นให้เมื่อเช้านี้เพิ่นให้หกศูนย์หก
โอ้เลขสวยนะปู่เนาะ
เออ
หกศูนย์หก
หรือว่าหกศูนย์เก้าก็ได้
หกศูนย์เก้าเก้า
อืมหก
เออ
ศูนย์เก้าอย่างนี้นะปู่เนาะ
แม่น
แล้วบัดนี้มื้อนั้นเราจุดได้
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าเก้า
เออ
เป็นเลขธูปเนาะปู่
แม่น
ของผีทหาร
แม่น
ขันน้ำมนต์นี่ปู่เฮ็ดแต่วันพระบ่ค่ะ
แม่นเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดวันพระมาเฮ็ดเมื่อคืนนี่พอหลังจากเวียนเทียนแล้วก็
อื ม
เฮ็ดเลย
คือสิมาเบิ่งว่ามันตรงกันบ่
แม่น
กับขันน้ำมนต์เนาะ
คันน้ำมนต์ก็หรือว่าให้ให้เพิ่นคันคันได้ก็รวบรวมทุนทรัพย์มาซอยเพิ่น
อื
ให้แล้วเฮาก็ปรารถนาเอาละผู้ใดอยาก
ม ค่ะ
ครับ
มีโชคก็ปรารถนาเอาเออ
ครับ
บุญสมพงษ์กันได้จังสิได้คันบุญบ่สมพงษ์กันก็บ่ได้
ใช่ครับ อื
เออแล้วก็ต้องรอบุญจากความพร้อมเอาบัดนี้ก็สิให้ให้
ม
เปิดเปิดฝาเนาะปู่เนาะ
เบิ่ง เปิดฝาเปิด
เปิดขันน้ำมนต์
เปิดฝา
อืม
โอ
เดี๋ยวไป้ดูขันน้ำมนต์กันนะครับทีนี้
เอ้ามาหกศูนย์เมืองเกิ่งแถวปู่บัดนี้เนาะชัดขนาดนั้นนะ อืม นี่เด้อัน อันนี้ก็หกหรือเก้านี่นี่นี่สองตัวนี่คือหกคือเก้าอันนี้คือเลขห้านี่เนาะ
เดี๋ยวให้ปู่จับให้ดีกว่า
เนาะอันนี้เลขศูนย์
เอาเมื่อกี้มันเมื่อกี้ขึ้นยังไงเมื่อกี้นี่ เมื่อกี้ขึ้นยังไงเมื่อกี้นี่เห็นตัวไหน
ศูนย์หกครับปู่
ศูนย์หกเรียงกันจังซี่ล่ะ
นี่นะครับอย่างนี้เลยครับปู่
นี่ใช่ไหม
เออ
ศูนย์หกกับ
ค่ะ
หนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้าห้า
อ่า เอาปัญญาจังสีที่เอา
จังว่า ตัวเก่าเฮานะปู่
อืม เอานี่
อันนี้ต้องเฮ็ดวันพระแม่นบ่ค่ะ
แมน
อืม ตัวเดิมเจ็ดเก้าห้า ศูนย์หกหกศูนย์เก้า เอาเพิ่นไล่เพิ่นไล่แล้วเพิ่นเรียงเองเห็นบ่เนี่ยเนาะ
อืม ครับ
มาเจ็ดเก้าห้ากับหกศูนย์
ทำคืนวันพระนะครับผม
เพิ่น
เจ็ดเก้าห้าใช่ไหมไม่ใช่หนึ่งไง
ฮะ
เจ็ดเก้าห้าเนาะ
เจ็ดเก้าห้า
กับหกศูนย์เก้าศูนย์
เจ็ดห้าเก้าเออหกศูนย์หก
อืม
นั่นน่ะเก้าหกศูนย์เรียงกันลงมาจังซี่แหม
ครับ
ตัวเดียวกันกับที่ปู่เพิ่นนั่น เพิ่นเฮ็ดไว้เนาะ
ตัวเดียวกันเลยเจ็ดห้าเก้า
อือตัวเดียวกันเลยที่เพิ่น เรียงไว้แหม อืมเบิ่งเอาเด้อบาดนี้พี่น้อง โจกไปโจกมันหรือว่าเราไปจับคู่กันเอาก็ได้แม่นบ่ค่ะปู่
แมน
แต่ว่าตรงกันอยู่เด้จ้ะหกศูนย์เก้าเจ็ดห้าเก้า
อืม
มีเจ็ดมีเก้ามีห้า
นั่นน่ะเพิ่นเรียงใส่กันแหม
มีหกมีศูนย์ไปจับเอาก็ได้เนาะ
เขาถือกันหลายบ่ปู่
จ้าถือแต่มีถืออยู่
บางคนก็มาซองขันน้ำมนต์ก็ไปซื้อบ่ค่ะ
แมน
เพิ่นถือหลายสุดงวดเท่าใดปู่นี่
ก็หลายเป็นแสนเป็นล้านพุ่นละ
โอ้เพิ่นคือซื้อคักแท้
อืม
แล้วแต่ทุนไผเนาะ
จนเขา มา เมื่อคืนเป็นไงปู่เออเมื่อคืน
อืมนั่นเด้นี่เก้าหกศูนย์เนาะ
ว่า เขาส่งมาให้เหรอครับปู่หรือว่ายัง
เจ็ดเก้าห้า
เมื่อคืนนี้ก็เป็นเลขเลื่อนลอยส่งมาให้
ไงครับปู่ เลขเลื่อนลอย
เออแต่ว่า ว่าจะให้เลขสามตัวคนโยมอยู่แต่คนไม่เอาคนเอาสองตัวก็เลยให้คนไป ศูนย์ห้าจริงที่ก็ให้หวยมาสี่ศูนย์ห้า
มันออกตัวไหนครับปู่
มันดอกศูนย์สี่ห้า
โอ้ตัวสามตัวเลยเหรอครับปู่
ตำลาว โอ้ตำลาวเข้าสามตัวเมื่อคืน
สามตัว แมน
ครับคือปู่มีทั้งรัฐบาลมีทั้งตำลาวใช่ไหมครับปู่
ถ้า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 เพื่อนบ้านนี่ ให้โทรมา ให้โทรมาก่อนอ่าให้โทรมาประมาณสักห้าโมงหกโมงเย็น
อื
เออ
ม
ให้โทรมาห้าโมงหกโมงเย็นแต่ถ้า
เบอร์โทรปู่เบอร์ใดก็ค่ะย้ำอีกเนี่ยค่ะ
อ่า
สำหรับผู้ใดอยากติดต่ออยากติดต่อก็คือติดต่อได้พระอาจารย์คือเบอร์ศูนย์แปดห้า
ครับ
ศูนย์ศูนย์แปด แปดหกห้าศูนย์
ครับ
ศูนย์แปดห้า ศูนย์ศูนย์แปด แปดหกห้าศูนย์ นี่คือ
อื
อืม
เบอร์โทรติดต่อติดต่อมาได้
มค่ะติดต่อได้
ครับผม
เออปรึกษาขอโชคขอลาภหรือว่าผู้ใดอยากบนบานศาลกล่าวผู้ทหารก็ดี
อาบน้ำมนต์ก็ได้เนาะปู่
อาบน้ำมนต์ก็ได้ผูกคอต่อแขนน่ะผู้ใดมาบ่ได้ก็ส่งน้ำมนต์ไปให้ฮอดบ้านก็ได้
อื
โอ้
Delivery เออ
มโอ
เดลิเวอรี
้
่
เอ่อส่งน้ำมนต์ดังที่สวดน้ำมนต์เนี่ยอยู่ฝั่งทางนี้เอาไป
ค่ะ
ครับ
ถ่ายเบิ่งผู้ใดอยากได้ครับก็สิส่งให้พร้อมกับวัตถุมงคลอ่าส่งให้ถึงที่
อืม ครับ
อันนี้คือบอกศรัทธาญาติโยมขอให้โชคให้หมานให้มีโชคมีหมานให้ได้โชคได้หมานปีหกแปดให้รวยสุขคนสุขคน
ครับ ครับผม
เออ
อืมน้ำมนต์บ่ติงได้ปู่
น้ำมนต์ อืมบ่เตียงกับเพิ่นเปล่าไปนำกัน
อยู่เลยเนาะ
แม่น
คันสิไล่มานี่เจ็ดเก้าห้าเจ็ดห้าเก้าก็ได้กันได้ลงมานี่เก้าหกศูนย์
อืม
โตเดียวกันกับปู่จับไว้เลย
ไปจับเอา
แม่น